ประเด็นอยู่แค่นี้เองต่างคนต่างขีดมา
อืม ใช่
จึงได้ต้องมานั่งคุยกันถ้าอยากจะใช้พื้นที่ตรงนั้น
ใช่
เพราะถ้าไม่งั้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะใครอันนี้มันของฉันฉันจะเข้าไป
อืม
ก็ยิงกันดิ แล้วทุกแห่งในโลกมันเกิดสิ่งนี้นะคะมันจึงได้มีกฎหมายทะเลไงบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา
อืม อืม
ว่าด้วยคำนี้สำคัญค่ะคุณผู้ชม
อืม
ว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกัน ที่ผ่านมาเวลาเราได้ยินคำว่าพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยคนจะเข้าใจไปว่ามันเป็นพื้นที่ที่ตกลงกันไปแล้วว่าเนี่ยคือทับซ้อนนะแต่จริงๆคำเต็มมันคือคำนี้ค่ะแล้ววันนี้กระทรวงการต่างประเทศตั้งโต๊ะแถลงนะบอกขอความร่วมมือสื่อมวลชนให้พูดคำให้เป็นคำจริงไม่ใช่คำที่คลาดเคลื่อนให้ใช้คำนี้ค่ะพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันหมายความว่าเป็นพื้นที่ที่ต่างคนต่างอ้างแล้วมันไม่ตรงกันนะคะ
อืม อืมอืม อืม
ในดีเทลของบันทึกความเข้าใจในรายละเอียดเนี่ย เขาบอกว่าทั้งสองประเทศเนี่ยนะคะปรารถนาที่จะกระชับความผูกพันแห่งมิตรภาพซึ่งมีมาช้านานระหว่างประเทศทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ตระหนักว่าจากผลของการอ้างสิทธิ์ของประเทศทั้งสองในเรื่องอาณาเขตทะเลไหลทวีปและเขตเศรษฐกิจจำเพาะในอ่าวไทยทำให้เกิดพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนแล้วก็วงเล็บไว้ว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนแปลว่าต่อไปนี้จะใช้คำนี้หมายถึงพื้นที่นั้นนะ
อืม
เราก็บอกว่าพิจารณาว่าเป็นประโยชน์สูงสุดของประเทศทั้งสองที่จะตกลงกันบนพื้นฐานที่ยอมรับได้ร่วมกันโดยเร็วสำหรับการแสวงประโยชน์ทรัพยากรปิโตรเลียมในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนโดยเร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้
อืม
อันนี้คือเป้าหมายหลักว่าเพราะอยากใช้ทรัพยากรนะถึงต้องมานั่งคุยกันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าก็รับทราบความเข้าใจ แล้วก็มีการอ้างอิงถึงว่าก่อนหน้านี้เคยมีการประชุมกันมา2ครั้งนะที่ชะอำครั้งหนึ่งที่เสียมราชครั้งหนึ่ง
อืม
มีบันทึกไว้ดังนั้นนะคะในครั้งนี้ที่มาทำ MOU เนี่ย ก็จึงได้ตกลงกันดังต่อไปนี้ค่ะข้อ1นะคะภาคีผู้ทำสัญญา พิจารณาว่าเป็นที่พึงปรารถนาที่จะทำข้อตกลงชั่วคราวซึ่งมีลักษณะที่สามารถปฏิบัติได้ในเรื่องพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อน อันนี้ก็แปลว่า MOU เนี้ยชั่วคราวนะ
อืม
เพื่อที่จะเป็นกรอบไว้ทำงานด้วยกันได้นะคะ
ค่ะ
ข้อ2ค่ะอันนี้ข้อ2เป็นการบอกถึงเจตนารมณ์ของทั้งสองประเทศนะคะว่าจะเร่งรัดการเจรจาที่จะดำเนินการดังต่อไปนี้พร้อมกันเจรจาก่อนนะเพื่อจะให้ไปถึงอะไรนะคะกไก่จัดทำความตกลงสำหรับการพัฒนาร่วมทรัพยากรปิโตรเลียมซึ่งอยู่ในพื้นที่พัฒนาร่วมดังปรากฏตามเอกสารแนบท้าย
อืม
หมายถึงไอ้แผนที่แนบนะคะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูวงเล็บสนธิสัญญาการพัฒนาร่วมหมายความว่าอยากจะคุยกันเพื่อให้ ที่ปลายทางอ่ะได้ทำไอ้สนธิสัญญาการพัฒนาร่วม
อืมอืม
ในกรณีที่ตกลงรายละเอียดกันได้
อืม
นะคะขอไข่ตรงนี้สำคัญตกลงแบ่งเขตซึ่งสามารถยอมรับได้ร่วมกันสำหรับทะเลอาณาเขตไหล่ทวีปและเขตเศรษฐกิจจำเพาะในพื้นที่ที่ต้องแบ่งเขตดังปรากฏตามเอกสารแนบท้ายโบขอพาแวะไปดูแผนที่นิดนึงค่ะ
อืม
แผนที่ที่ใช้แนบกับ MOU เนี่ยมันคือหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยคือที่เขาเขียนถึงว่าเอกสารแนบท้ายในแผนที่นี้แหละที่มันมีเส้นทั้งของเส้นที่ไทยขีดแล้วก็เส้นที่กัมพูชาขีดแล้วมันมาซ้อนกันก็เลยแสดงไว้
อืม อืม
คราวนี้สิ่งที่อยากให้ดูซึ่งคุณผู้ชมไม่เห็นแน่นอนมันตัวเล็กมากคือสิ่งที่อยู่ข้างล่างของแผนที่ส่วนล่างค่ะเขามีเขียนไว้เลยว่าไอ้จุดจุดเส้นละติจูดเส้นอะไรที่อยู่บนแผนที่เนี้ยนะเขียนไว้ว่าตรงส่วนที่แรงเงาข้างบนนะคะที่อยู่ใกล้เกาะกูดตรงนั้นเนี่ยเขียนว่าอันนี้ต้องรอการกำหนดแบ่งเขต
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่ายังไม่ได้กำหนดนะต้องมาคุยกันส่วนจุด
ที่ เป็นแบงค์เป็นสีเข้มสีเข้มไว้เนี่ยคือส่วน
สีขาวๆค่ะ
ข้างๆของเกาะกรูดใช่ไหม ไม่ใช่ส่วนกลาง
ใช่ไอ้ ที่อ้อมเล็กๆที่แบบเห็นที่มันเป็นแบบ
อ่า
นั่นน่ะคือเกาะกูดมันอยู่ตรงนี้ค่ะเขาก็เลยอ้อมไป
อ่า อ่า
แล้วก็ไอ้พื้นที่ตรงนั้นน่ะที่แรงเงาไว้เนี่ยก็คือส่วนที่
อืม
ทั้งสองประเทศเขาอ้างสิทธิ์เข้ามาจากหลายทวีปของตัวเองแล้วมันมาซ้อนกัน
อืม
ซึ่งตรงนี้ในแผนที่เขียนหมายเหตุไว้ข้างล่างเลยว่าอันนี้คือรอการกำหนดก็คือหลังจากที่คุยกันเราค่อยจะกำหนด
อืม ใช่ อือฮึ
นะคะส่วนจุดอื่นๆเนี่ยก็มีอีก3จุดนะคะตามเส้นละติจูดอะไรต่างๆอ่ะคือมีการระบุชัดว่า to be verified
อืม
ก็คือรอการ
แบ่ง
ตรวจสอบความถูกต้อง
อืมใช่ใช่
ค่ะข้อ2เป็นการบอกว่าเนี่ยเราจะ มาคุยกันเรื่องทรัพยากรทางทะเลแล้วก็เรื่องการแบ่งเขตและในส่วนท้ายของข้อ2เนี่ยมีการเขียนว่าเป็นเจตนารมณ์ที่แน่นอนของภาคีผู้ทำสัญญาที่จะถือปฏิบัติบทบัญญัติของข้อกและขอคือทั้งสองเรื่องนั้นเนี่ยในลักษณะที่ไม่อาจแบ่งแยกได้ก็แปลว่าไม่สามารถจะไปคุยเรื่องแบ่งทรัพยากรอย่างเดียวนะโดยไม่คุยเรื่องเขตแดนหรือจะมาคุยเรื่องเขตทะเลโดยไม่คุยเรื่องทรัพยากรก็ไม่ได้
อืม อืมอืม
ต้องคุยคู่กันเสร็จแล้วข้อ3ค่ะข้อ3เป็นการบอกว่าแล้วเราจะใช้กลไกอะไรในการคุยกัน ก็คือตรงนี้แหละที่จะมีคำว่าคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค
อืม
ของทั้งสองฝ่ายไทยก็ตั้งไว้คณะหนึ่งกัมพูชาก็ตั้งไว้คณะหนึ่งซึ่งในคณะของเราเนี่ยที่ผ่านมาก็มีทั้งหน่วยงานความมั่นคง
ค่ะ อืม
มีสมช.มีหน่วยงานด้านพลังงานนะคะแล้วก็มีด้านการต่างประเทศ
ใช
แล้วก็บอกว่าคณะนี้มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่รับผิดชอบสำหรับการกำหนด2เรื่อง
่
กอไก่คือเงื่อนไขที่ตกลงร่วมกันของสนธิสัญญาการพัฒนาร่วม
อืม
คือถ้าตกลงเงื่อนไขกันได้เนี่ยจะได้ไปทำสนธิสัญญาการพัฒนาร่วม
อืม
รวมถึงพื้นฐานซึ่งยอมรับร่วมกันในการแบ่งปันค่าใช้จ่าย อันนี้คือร่วมทุนนะคะ และผลประโยชน์ของการแสวงประโยชน์จากทรัพยากรปิโตรเลียมในพื้นที่พัฒนาร่วม แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่คณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคต้องทำก็คือข้อขอ การแบ่งเขต ทะเลอาณาเขตไหล่ทวีป และเขตเศรษฐกิจจำเพาะระหว่างเขตที่แต่ละฝ่ายอ้างสิทธิ์อยู่ ในพื้นที่ที่ต้องแบ่งเขตตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งใช้บังคับ สังเกตเขาบอกว่าจะแบ่งเขตตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งใช้บังคับ
อืม
กฎหมายระหว่างประเทศนั่นคือกฎหมายทะเลค่ะ ซึ่งกฎหมายทะเลเนี่ยมันเกิดในปี 2525 ที่มี สนธิสัญญาสหประชาชาติ
อือหือ
ซึ่งทั้งสองประเทศนี้เขาขีดเส้นของตัวเองไว้ก่อนปี 2525
อืม
ดังนั้นแต่เส้นของเราเนี่ยค่อนข้างจะสอดคล้องกับกฎหมายทะเลอยู่
อืม
ของกัมพูชาอาจจะเกินไปเยอะนิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ คือพูดง่ายว่าแต่ละประเทศก็มีฉบับของตัวเองอ่ะมีเอกสารในฉบับของตัวเองเพราะงั้นพอมันมาเอามานั่งวางทาบกันแล้วเอา ไอ้นี่ก็อยู่ตรงนี้ก็ของฉันไอ้นี่ก็อยู่มันมาอยู่ในที่เดียว่กันเพราะงั้นมันเลยต้องมีกรรมการกลางใช่ไหม
ใช ก็คือแค่มานั่งคุยกันเพราะยังไม่ได้ทะเลาะกัน
เออ
คือแค่เอาในอดีตมันเขียนไว้อย่างเงี้ย
ใช่
ในวันนี้อยากจะใช้ไอ้ตรงพื้นที่ที่มันเขียนแล้วมาทับกัน เพราะฉะนั้นมานั่งคุยกัน
อืม ใช่
ว่าเราจะแบ่งเขตยังไง ทางไทยเนี่ยยืนยันแล้วมันก็เขียนใน MOU ว่าใช้หลักกติกา หลักกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
ก็แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดกัมพูชาเขา ขีดเส้นบิดพลิ้วไปจากหลักกฎหมายระหว่างประเทศ การตกลงทำสนธิสัญญาใดๆจะไม่เกิดขึ้น
อืมอืม
นะคะ ดังนั้นก็มีการบอกว่าคณะกรรมการนี้ต้องดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วนะคะ ในข้อ 4 แล้วในข้อ 5 อ่ะสุดท้ายละค่ะ ประเด็นสำคัญที่ระบุไว้ในข้อ 5 นะคะ คือบอกว่าภายใต้เงื่อนไขการมีผลใช้บังคับของการแบ่งเขตสำหรับการอ้างสิทธิทางทะเลของภาคีผู้ทำสัญญา ในพื้นที่ที่ต้องมีการแบ่งเขตประโยคสำคัญก็คือ บันทึกความเข้าใจนี้และการดำเนินการทั้งหลายตามบันทึกความเข้าใจนี้ จะไม่มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิทางทะเลของแต่ละภาคีผู้ทำสัญญา
อืม
แปลว่าการที่เรามานั่งคุยกันภายใต้ MOU เนี้ย ไม่มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธินะ คุณก็ยังอ้างสิทธิทางทะเลของตัวเองได้ต่อไป
อืม
ต่อเมื่อคุณคุยกันจนรู้เรื่องแล้วตกลงกันว่าเราตกลงเอาเขตแบบนี้แหละให้เข้าใจได้ตรงกัน
อืม
ถึงตรงนั้นน่ะค่อยขยับไป step ต่อไปคือการทำสนธิสัญญา
อืม
และการทำสนธิสัญญานั้นเนี่ยจะเรียกว่าสนธิสัญญาการพัฒนาร่วม ซึ่งก่อนจะเกิดขึ้นได้ต้องผ่านสภา
อืมอืม
ประเด็นเรื่องการยกเลิกหรือไม่ในยุคของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยค่ะ
อืม
วันนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศแถลงก็เลยทำให้เข้าใจบริบท
อืม
กระทรวงการต่างประเทศบอกว่าคือในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยมีการเสนอครม.ยกเลิกไปแล้ว เพราะว่าคือช่วงนั้นเนี่ยมันมีปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา
อืม
นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงของการที่ จะมีการขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารไปสู่ศาลโลกอะไรแบบนี้ ตอนนั้นชายแดนเลยตึงเครียด
อืม
มีการประจันหน้ากัน
ยิงกันอ่ะเออมีการยิงกันอ่ะ
อยู่ช่วงหนึ่งเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงนั้นเนี่ยไม่ดีนะคะ
อืม
เขาบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศบอกว่าเรื่องเขตแดนที่ต้องอาศัยเทคนิคและเกี่ยวข้องกับความรักชาติจึงเกิดปัญหาในยุคนั้น
อืม
ในตอนนั้นค่ะกระทรวงการต่างประเทศก็เลยเสนอครม.คุณอภิสิทธิ์เนี่ยให้ยกเลิก MOU44 เพราะมองว่าไม่มีความคืบหน้า
อืม
เราก็เลยน่าจะไม่จำเป็นในช่วงนั้น ซึ่งขณะนั้นครม.ก็รับในหลักการ แล้วก็ให้ไปพิจารณาให้ดีและรอบคอบในแง่ของข้อกฎหมาย แต่หลังจากนั้นค่ะ เวลาก็ผ่านมาเพราะว่าไม่ได้ทำไม่
อืม
ได้ยกเลิกไป เพราะว่าเปลี่ยนรัฐบาลไปก่อนเนาะ
คือมีการเสนอแต่มันยังไม่มีบทสรุปไงเปลี่ยนรัฐบาลก่อน
ใช่ ต่อมาในปี 57ปี 57 นี่ช่วงพลเอกประยุทธ์กำลังเข้ามาละนะคะ
อืม
ทางกระทรวงการต่างประเทศตอนนั้นเนี่ยเห็นว่า MOU 2544 เนี้ยมีข้อดีมากกว่าข้อเสียคือมีประโยชน์
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วกัมพูชาก็ยอมรับ
อืม
ที่จะมานั่งคุยกันด้วย จึงได้เสนอกลับครม.ให้ทบทวนมติครม.ของคุณอภิสิทธิ์ตอนนั้นนะคะ
อืมอืม
หลังจากนั้นทุกครั้งที่มีรัฐบาลเข้ามาใหม่กระทรวงการต่างประเทศก็เสนอให้ใช้กรอบการเจรจา MOU44 เป็นหลักพื้นฐานตลอดมา
อืมอืม
ก็แปลว่า ชัวร์ละ 100% ไม่ได้มีการยกเลิก แล้วบริบทยุคอภิสิทธิ์ยุคคุณอภิสิทธิ์มีบริบทเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ไม่ค่อยดี
อืม
หลังจากนั้นผ่านมาเป็นเวลายาวนานพอปี 57 ก็มีการ confirm ว่าโอเคไม่ต้องยกเลิก
อืม
เราก็จึงได้ดำเนินการต่อมา แต่การประชุมเกิดขึ้นน้อยมาก
อืม
แล้วมันก็เลยแทบจะยังไม่ขยับไปไหนนะคะ พอตอนนี้ก็เลยจะต้องมาตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคขึ้นมาใหม่
อืม
แล้วค่อยเดินต่อค่ะ
อืม
รอบนี้เนี่ยรัฐบาลก็ใช้เวลาตั้งหลักอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ ก่อนที่วันนี้จะเริ่มมีการสื่อสารอย่างเป็นทางการ
ใช
แล้วก็
่
คนที่สื่อสารได้เคลียร์ที่สุดคือกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่
ก็คือไล่เรียงแบบที่เราอธิบายให้ฟังเมื่อกี้เลยค่ะ
อืม
ว่า MOU มันเป็นกรอบในการพูดคุย
ค่ะ
มันไม่ได้มีการผูกมัดอะไร ไม่ได้ทำให้ใครมีความเสี่ยง
อืม อือฮึ
ที่จะเสียไม่ว่าจะดินแดนหรือว่าเขตทางทะเล
อืมอืม
นะคะแล้วโดยสภาพ MOU เนี่ย ถ้าเกิดว่า บอกกันว่าจะคุยเรื่องนี้ ถึงเวลามานั่งคุยแล้วหาข้อตกลงกันไม่ได้ มันก็จบค่ะ แยกย้ายกลับที่เดิม
ใช่ใช่
แต่ถ้าหาข้อตกลงกันได้ว่าโอเคกัมพูชาก็ยอมรับเหตุผลของกันและกันยังไงก็ตาม
อืม
แล้วขีดเส้นร่วมกันได้
อืม
ก็ได้ไปต่อทำสนธิสัญญา
ใช่ใช่
แต่ถ้าโบประเมินนะ ยาก
อืม
เพราะอะไร เพราะงานนี้มันต้องมี ใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนน่ะที่ขยับเส้นของตัวเองเพราะพอเอาหลักกฎหมายทะเลมาวางแล้วอ่ะ ใครที่ไม่สอดคล้องอยู่ต้องขยับ
อืม
สมมุติเป็นกัมพูชาและเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นกัมพูชาซะเยอะเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะคุยกับคนในประเทศเขารู้เรื่องไหม
อืม
ในประเทศเขาก็มีตัวปั่นเหมือนกัน ก็จะมาปั่นว่าโอ้ฮุนเซนขายชาติ
อืม
แล้วจะได้ทำไหมอ่ะ
แต่ว่า ถ้าเป็นฝั่งเขา แต่บอกมองว่าเขายังควบคุมของเขาได้นะ
อ๋ออันนี้จริง
ใช่เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเบ็ดเสร็จนะเบ็ดเสร็จเลยแหละนะคะ
เขาเบ็ดเสร็จอยู่ อ่า เขาเบ็ดเสร็จแต่ก็ไม่ใช่ไม่แคร์นะพี่แป๋ว
เออก็เข้าใจก็เข้าใจคือเขาก็ต้องพยายามที่จะอธิบายในว่าเขาก็
เออ
save ผลประโยชน์ให้กับประเทศเขาได้มากที่สุดอ่า
ซึ่งมันยากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยก็มีนโยบายดูแลคนของประเทศตัวเองด้วยบรรยากาศชาตินิยมเช่นกัน
อืม อืม อืมอืม
เหมือนกันเลย
คือตอนนี้มันมีข้อมูลมาจากหลายด้านเนาะอย่าง
อ่า
โอเคตัวแทนฝ่ายความมั่นคงที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการเจรจาเนี่ยก็มาจากแบบกองบัญชาการทหารสูงสุดอย่างเงี้ยก็เป็นคนเขามาให้ข้อมูลว่าไอ้เส้นที่มันพาดผ่านเกาะกรูดเนี่ยมันคือพื้นดินเกาะกรูดที่อยู่ใต้ทะเลเกาะกรูดที่มันเป็นพื้นดินที่โผล่ขึ้นเหนือน้ำเนี่ยเส้นขีดของกัมพูชาไม่ได้มาพาดผ่านเลย
อืม อื
อันนี้ข้อมูล
ม
ของกองทัพไทยนะ เขาก็บอกว่าถ้าเอาจริงๆคือเขารู้เลยไงว่าเส้นที่ของฝั่งกัมพูชาที่เขาขีดเนี่ยมันพาดผ่านแผ่นดินของเกาะกูดแต่ว่าเป็นส่วนที่อยู่ใต้ทะเล
ค่ะค่ะ อ๋อ
คือมันจะเป็นลักษณะเหมือนภูเขาอะ
ที่เขาเรียกไหลอะไรเนี่ยเหรอ
เออมันเป็นภูเขาที่โผล่ขึ้นน้ำเนี่ยของไทยแต่ไอ้ที่พาดเป็นไหลแล้วแต่มันไปอยู่ใต้น้ำใต้ทะเลเนี่ยตรงนั้นต่างหากที่เส้นที่กัมพูชาเขาขีด
ซึ่งทางเราก็คงอยากให้ขยับไปอีกถูกไหมแต่ไม่ว่าจะอย่างไรอ่ะคือมันประเด็นอยู่แค่นี้เองต่างคนต่างขีดมา
อ่าก็นั่นแหละก็อยู่ที่การคุย อืม ใช่
จึงได้ต้องมานั่งคุยกันถ้าอยากจะใช้พื้นที่ตรงนั้นเพราะถ้าไม่งั้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะใครอันนี้มันของฉันฉันจะเข้าไป
ใช่ อืม
ก็ยิงกันดิ แล้วทุกแห่งในโลกมันเกิดสิ่งนี้นะคะมันจึงได้มีกฎหมายทะเลไง
อืม อืม